สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 61 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 61 วันนี้ก็คือ ไบรท์วินโมเมนต์แรงก่อนวันวาเลนไทน์ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ คือตอนคลิปคราวก่อนที่พี่ชมทำไปเรื่องที่ไบรท์ถ่ายโปรเจกต์วันเกิดน้องวินที่ท้ายรถเมล์และเอามาโพสต์ลงสตอรี่ตัวเองอะค่ะ คือวันนี้ค่ะทุกคนเจ้าคนน้องก็โพสต์โปรเจกต์วันเกิดนี้ลงที่สตอรี่ IG ของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะทุกคน แล้วที่สำคัญคือมันเป็นรถเมล์คันเดียวกันด้วย คือตอนแรกที่เห็นแวบๆ พี่ชมคิดว่า น้องคงไปเจอโปรเจกต์วันเกิดตัวเองที่ท้ายรถเมล์คันอื่นแหละ แล้วน้องก็เลยถ่ายมาลงที่สตอรี่ แต่พอดูดีๆ ถึงกับเอามืออุดปากตัวเองแล้วกรี๊ดเลยค่ะทุกคน มันคือรถคันเดียวกัน เพราะมันเป็นสาย 98 วิ่งระหว่างห้วยขวางกับบางนาเหมือนกัน ทะเบียนเดียวกัน ดูสิคะทุกคน ดูเลขทะเบียนรถสิคะ มันคือเลขเดียวกันจริงๆค่ะ ต่างกันก็แค่เวลาค่ะทุกคน ซึ่งคลิปที่คนพี่ลงมันเป็นเวลากลางวัน แล้วคลิปที่คนน้องลงมันเป็นเวลากลางคืน เพราะแสงในคลิปมันดูเป็นแสงไฟในเวลากลางคืนค่ะ คืออะไรอ่ะ น้องไปตามเก็บโปรเจกต์ตัวเองเหรอ หรือว่าบังเอิญไปเจอรถคันนี้พอดี แล้วทำไมต้องเป็นรถคันเดียวกัน โปรเจกต์เขาติดเฉพาะรถคันนี้คันเดียวเหรอทุกคน หรือยังไงอ่ะ หรือว่าพี่คนสนิทเป็นคนถ่ายคลิปแล้วส่งมาให้ คือคนพี่อาจจะขับรถไปทำงานแล้วเจอเลยถ่ายคลิปมาลงสตอรี่ตัวเอง แล้วพอตอนขับรถกลับบ้านตอนกลางคืน แล้วเจอรถคันเดิมอีก ก็เลยถ่ายส่งมาให้น้องดูงี้เหรอ โอ้ยไม่ว่าจะเป็นใครถ่ายก็เถอะ แต่ถ้าเจอโปรเจกต์เดิมจากรถคันเดิมซ้ำๆแบบนี้ นี่ถือว่ามันคือพรหมลิขิตแล้วนะเอาดีๆ อะไรกันมันจะบังเอิญขนาดนั้น ยิ่งถ้าเจอรถคันเดียวกัน ทั้งพี่ทั้งน้องแบบนี้ มันยิ่งคือโชคชะตาฟ้าลิขิตชัดๆเลยนะทุกคน โอ้ยทุกอย่างที่เกี่ยวกับสองคนนี้ มันคือการจับวางของพระเจ้าจริงๆค่ะ ยอมค่ะ ยอม อีฉันยอมในความเกิดมาคู่กันของคู่นี้จริงๆค่ะ ค่ะ และวันนี้ที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเป็นวันปล่อย MV เพลง Sad Movie ของ ไบรท์ที่ featuring กับพี่กอล์ฟ Fucking Hero ซึ่งวันนี้ไบรท์ก็ได้โพสต์คลิปโพสต์รูปเพื่อโปรโมทเพลงของตัวเองลงที่ IG ค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนน้องก็มากดไลค์รูปให้พี่ด้วยนะคะ น้องต้องมากดไลค์อยู่แล้วแหละค่ะ ก็วันนี้มันเป็นวันที่สำคัญกับคนพี่มากๆ และคนสำคัญของใจอย่างน้องชายคนสนิทจะไม่มาช่วย support ได้ไงเนาะทุกคนเนาะ และวันนี้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนต่างก็พากันช่วยกันโปรโมทเพลงนี้ของไบรท์ลงที่สตอรี่ของตัวเองค่ะทุกคน แล้วเจ้าคนน้องก็มาช่วย support คนพี่เช่นกันค่ะ คือน้องอัดคลิปจาก MV คนพี่มาลงที่สตอรี่ของตัวเอง แล้วใส่แคปชั่นชื่อเพลง Sad Movie พร้อมกับอีโมจิไฟลุก เหมือนเป็นการอวยพรให้เพลงของพี่ปังๆดังๆฮอตเหมือนไฟลุกอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีแท็กหาคนพี่อีกด้วยนะคะ แล้วเจ้าคนพี่ก็ quote สตอรี่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่อัพเกี่ยวกับเพลง Sad Movie มาที่สตอรี่ของตัวเองค่ะทุกคน แล้วแฟนคลับต่างก็ลุ้นว่าพี่มันจะเห็นสตอรี่ของน้องเปล่าวะ ทำไม quote แต่สตอรี่ของคนอื่นไม่ quote สตอรี่ของน้องสักที และแล้วเจ้าคนพี่ก็มา quote สตอรี่ของคนน้องลงที่สตอรี่ของตัวเองจริงๆค่ะทุกคน โอ้ย พี่ชมชอบความสัมพันธ์ของพวกเขาจริงๆค่ะ คือนอกจากจะชอบที่พวกเขารักกันแล้ว ยังชอบในความ support กันและกันของพวกเขาสองคนมากๆค่ะ คือคนพี่ไปเจอโปรเจกต์น้องก็เก็บโปรเจกต์น้องมาลงสตอรี่เพื่อ support น้อง ถึงจะเป็นการอวดแฟนไปในตัวบ้างก็เถอะ แล้วพอคนพี่ปล่อยเพลง คนน้องก็ทั้งมาเฟซทวิตทั้งมาอัพเพลงพี่ลงสตอรี่ตัวเอง เพื่อช่วยพี่โปรโมทเพลงอีกด้วย คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นหัวใจ ถึงมันจะเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆ แต่มันโคตรมีความหมายกับความรู้สึกเลยค่ะทุกคน คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องหวือหวาอะไร แต่มันมีความใส่ใจ มีความละเอียดอ่อน มีความอ่อนโยนแฝงอยู่ในนั้น มันเป็นอะไรที่พอเราเห็นแล้วมันทำให้เรายิ้มได้ทุกๆครั้งจริงๆค่ะ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมขอพูดถึงงาน Winterland ที่บ้านเบสของน้องวินจัดขึ้นมาหน่อยนะคะ คือพี่ชมไม่ได้ไปงานนะคะ แต่พี่ชมขอพูดจากที่เห็นคลิปเห็นรูปจากที่เป็นแฟนคลับที่เขาได้ไปงานเขาแชร์กันและแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่ไปงานด้วยนะคะ ที่แชร์และแบ่งปันภาพบรรยากาศต่างๆในงานให้เราได้เห็นกัน ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ค่ะ คือมันเป็นงานเกี่ยวกับภาพถ่ายความทรงจำของน้องวินค่ะทุกคน ในงานมีรูปของน้องวินเยอะมาก และแต่ละรูปที่บ้านเบสของน้องวินถ่าย คือถ่ายน้องออกมาได้น่ารักมาก มีทั้งหล่อทั้งน่ารักเต็มไปหมด แล้วบางโซนก็มีรูปมีความทรงจำของวัดไทยอยู่ด้วยนะคะ มีกีตาร์ของสารวัตรด้วยค่ะทุกคน คือมันเป็นงานแห่งความทรงจำที่งดงามจริงๆค่ะทุกคน แถมบางโซนมีเพลง EDM ด้วยนะคะ ซึ่งมันบ่งบอกความเป็นตัวตนของน้องสุดๆเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้น้องก็ได้แวะไปที่งานด้วยค่ะทุกคน คือแบบอิจฉาคนได้ไปงานสุดๆเลยล่ะค่ะ แล้ววันนี้แฟนๆมีร้องเพลง Happy Birthday ให้กับน้องด้วยค่ะ แล้วก็มีเค้กมาให้น้องเป่าด้วยนะคะ แล้วน้องก็ขอบคุณแฟนๆทุกคน น้องถามทุกคนว่าร้อนไหมครับ แล้วแฟนๆก็ตอบว่าไม่ร้อน แต่น้องบอกว่าวินร้อนมากๆเลยครับ แล้วน้องก็ขอบคุณแฟนๆที่มาในวันนี้ คือวันนี้มีแฟนคลับไปงานกันแบบเยอะมาก จนน้องเอ่ยปากพูดว่าวันเกิดปีที่แล้วยังมีคนมาแค่ประมาณ 20 คนได้ น้องบอกว่าปีนี้ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ แล้ววันนี้น้องคือดีใจและปลื้มใจมากๆ จนน้องร้องไห้เลยอะทุกคน โอ้ยลูก คือแบบ ถึงน้องจะไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดสักเท่าไหร่นะคะ ว่าดีใจมากแค่ไหนที่มีแฟนๆรักน้องเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน แต่การที่เห็นน้องร้องไห้ในวันนี้มันทำให้เรารับรู้ได้ทันที ว่าน้องปลื้มใจและดีใจมากจริงๆ ที่มีแฟนๆอยู่เคียงข้างน้องทุกช่วงเวลาแบบนี้ ถึงน้องจะเป็นคนร่าเริงสดใสตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วน้องเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวกับอะไรรอบๆตัวมากๆเลยนะคะทุกคน โอ้ยพอเห็นน้องเอามือเช็ดน้ำตา หัวอกคนเป็นแม่อย่างเราเห็นแบบนี้แล้วก็อดน้ำตาไหลไม่ได้เลยจริงๆค่ะทุกคน คือแฟนๆที่อยู่ในงานต่างก็ร้องไห้ตามน้องกันหมด แต่ในขณะเดียวกันถึงจะพากันร้องไห้อยู่ แต่แฟนๆก็ตะโกนบอกน้องว่าอย่าร้องไห้ แล้วแฟนๆก็พากันร้องเพลงคนนั้นต้องเป็นเธอให้กับน้องด้วยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนคำร้องตรงท่อนคนนั้นต้องเป็นเธอ ให้เป็นคนนั้นต้องเป็นวินค่ะทุกคน แล้ววันนี้น้องก็ได้ถ่ายรูปร่วมกับแฟนคลับที่งานด้วยนะคะ แถมน้องยังหยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาถ่ายคลิปของแฟนๆเพื่อเก็บไว้ดูอีกด้วย โอ้ยทำไมหนูน่ารักแบบนี้ล่ะครับลูก คือมันช่างเป็นภาพที่ประทับใจจริงๆค่ะทุกคน มันคือความรักความอบอุ่นระหว่างศิลปินกับแฟนคลับ มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ มันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ คือสิ่งที่แฟนคลับอย่างเราๆทำให้ศิลปิน ก็เพื่อต้องการเห็นรอยยิ้มของเขา และต้องการให้เขาอยู่ในที่ที่เราสามารถมองเห็นเขาได้ไปอีกนานๆ แล้วการที่เขายังอยู่ตรงนี้ มันก็คือพลังใจในการมีชีวิตอยู่ของแฟนคลับอย่างเราๆเหมือนกันค่ะ มันเป็นความรักที่งดงาม เป็นความรักที่ศิลปินกับแฟนคลับเท่านั้นที่จะเข้าใจมันได้ดีค่ะทุกคน จริงๆนะคะ ถ้าคนที่ไม่ใช่แฟนคลับหรือคนที่ไม่อิน เขาจะไม่มีทางเข้าใจเราหรอกค่ะ แต่เราก็เข้าใจได้นะคะ เพราะแต่ละคนก็มีความรักความชอบที่ไม่เหมือนกันค่ะ โอ้ยน้องครับ น้องวินลูก จริงๆแม่ไม่อยากเห็นหนูร้องไห้เลยนะครับ เพราะหนูเป็นเด็กที่สดใสร่าเริง เป็นตัวแทนของคำว่าความสดใสของโลกใบนี้ เวลาเห็นหนูร้องไห้ทีไร มันทำให้แม่ปวดใจเหลือเกินครับลูก แต่ครั้งนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหนูร้องไห้เพราะตื้นตันและดีใจในความรักที่แฟนๆมีให้ แต่ถ้าวันไหนที่หนูร้องไห้เพราะมีเรื่องทุกข์ใจ แม่ขอให้หนูรู้ไว้นะ ว่าพวกเราก็พร้อมจะโอบกอดหนูไว้ด้วยความรักและกำลังใจ และคอยเป็นเกราะคุ้มภัยให้หนูเสมอนะครับ อยู่ตรงนี้ไปนานๆเลยนะครับ คนเก่งของแม่ พวกเราจะคอยเป็นลมใต้ปีกให้กับหนูและพี่ไบรท์เอง ขอให้หนูทั้งคู่ก้าวไปบนเส้นทางสายนี้อย่างมั่นคง และก้าวไปพร้อมกับความรักที่พวกเรามีให้กับหนูทั้งคู่ และก้าวไปพร้อมกับความรักของหนูทั้งคู่ที่มีให้แก่กันด้วยนะครับ คนดีของแม่ พวกเราจะอยู่ตรงนี้เพื่อหนูสองคนเสมอนะ เจ้า B1 B2 ของแม่ ค่ะ วันนี้เริ่มจากคนคลั่งรักกัน แต่ดันมาจบที่น้ำตาไหล แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะถึงยังไงมันก็คือน้ำตาแห่งความปลื้มปิติเนาะทุกคนเนาะ เอาล่ะค่ะ นี่ขนาดวันนี้ยังไม่ใช่วันวาเลนไทน์นะคะ ยังมีโมเมนต์ให้เราได้ชื่นใจกันขนาดนี้ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์จะมีโมเมนต์จัดเต็มขนาดไหนกันนะทุกคน งั้นไว้เราค่อยมาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะคะ ว่าจะมีโมเมนต์หวานๆหรือโมเมนต์ตาแตกอะไรให้เราได้หวีดกันบ้างหรือเปล่า งั้นคลิปนี้เราหวีดกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ